สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูฝรั่งในสวนที่เราไม่ได้ดูแลเนี่ย คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำฝรั่งช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วมันจะมี2แถวเนี่ยที่ผมห่อไม่ทัน พอผมห่อไม่ทันผมก็เลยปล่อยทิ้งทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหานี้นะครับฝรั่งที่เราปล่อยทิ้งเนี่ยมันมีลูกติดเยอะไปหมดเลยเนี่ยเราจะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลแบบไหนยังไงให้มันฟื้นฟูสภาพมาได้เหมือนแบบ ปกติเหมือนชาวโลกอื่นเนี่ย มาดูครับเดี๋ยวผมพามาดูผมมีอยู่โซนหนึ่ง2แถวก็ไม่น่าเยอะครับแถวละประมาณ15ต้นก็น่าจะ30ต้นนิดๆอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม ถ้าถามว่าลงพันธุ์อะไรก็น่าจะเป็นกิมจูเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าบ้านผม เขาชอบกินกิมจูเนาะถ้าตัวอื่นนะราคามันสูงบ้านผมเขาก็ ไม่ค่อยจะกินกันสักเท่าไหร่เพราะมันแพงเขา ไม่อยากจ่ายแพงครับประหยัด ดูครับ2แถวตรงนี้เป็นไง ดูสภาพเนี่ยฮะ มีนี่ด้วยโอ้ ดีดเลยไหม นี่แล้วก็สภาพเน่าเน่าเน่าเนี่ย เยอะครับ นี่อันนี้คือที่ผมห่อไม่ทันนะฮะ2แถวเนี่ยดูสภาพต้นแบบโอ้โห ขี้เหร่มากเลย น้ำขังด้วยทำคลิปวันนี้วันที่21ตุลาปี67ครับฝนตกต่อเนื่องหลายวันครับช่วงนี้บ้านผม เนี่ยพามาดูครับสภาพที่มันเป็นแบบเนี้ย คือเหมือนไม่เหมือนหรอกคือเราปล่อยทิ้งเลยแหละก็คือเราไม่มีเวลาเราห่อไม่ทัน2แถว ทีนี้วิธีการทำยังไงก็รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าเราต้องตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยังไงเนี่ยถ้ามันมีลูกเน่าเฟะแบบนี้เนี่ย เด็ดทิ้งไปเลยแต่เด็ดผมไปกองทิ้งข้างนอกนะครับ เด็ดไปเลยครับเนี่ยแบบนี้ กรรไกรตัดกิ่งนะอย่าทำเหมือนผมผมมันชินเนาะ ชินผมก็เลยใช้มือเงี้ยเด็ดง่ายเนี่ย เห็นไหมฮะลูกแบบเนี้ยเด็ดทิ้งไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันก็จะแทงกิ่งมาตลอดเนี่ยฮะตัวเล็กๆเนี่ยไหนนะในกล้องผม เจอไหมเนาะเล็กๆเนี่ย ก็ไม่ใช่มีแค่นั้นนะฮะนี่ก็มีมา เพราะว่าผมจะใส่ปุ๋ยตลอดทุกๆ2เดือนครั้งมันก็จะออกดอกออกผลมาตลอด มันก็จะมีกิ่งแทงขึ้นมาตลอดอย่างนี้ไม่ต้องกังวลครับ ก็คือง่ายๆครับ เอาส่วนที่เป็นลูกฝรั่งเนี่ยออกให้หมด แล้วก็ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยังไงดูกิ่งนี้ มันขึ้นข้างบนแบบเนี้ย ไม่ออกดอกหรอกครับเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเอาดอกเอาออกถึงมันออกมันก็ออกดอกน้อย ก็เอาออกไปเลยฮะ อย่าทำเหมือนผมนะกรรไกรตัดกิ่งผมก็มักง่ายของผมงี้แหละถือกรรไกรไม่ได้ครับจะตัดแบบโล่งเตียนเลยทีเดียวผมจะเป็นคนอย่างนั้น ก็เลยไม่ถือกรรไกรตัดกิ่ง นี่ฮะตัดแต่งให้มันโล่งโล่งยังไงเดี๋ยวผมพามาดู มันมีส่วนหนึ่งที่ผมเพิ่งตัดแต่งไปเหมือนกัน ที่มันรกแบบนี้เนาะ เนี่ยโซนตรงนี้ อันนี้ผมตัดแต่งไปแล้วครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ ก็จะให้ทรงมันโล่งๆอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เพิ่งแต่งไปได้ไม่กี่วันครับ เนี่ย ตัดแต่งออกเลยฮะกิ่งไหนที่มันไม่มีดอกไม่มีผลก็เอาออก ก็เน้นเอาไว้แค่กิ่งหลักๆเอาเนี่ยแค่นี้ฮะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยปกติสู่เสมอ รดน้ำธรรมดา เดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดขึ้นมามีลูกฝรั่งมาเองครับแต่ถ้าเราไม่ตัดแต่งเลย มันก็ยากครับที่เขาจะผุดจะโตขึ้นมาดังนั้นก็ตัดแต่งเอาต้องตัดแต่งครับฝรั่งทำฝรั่งต้องขยันตัดแต่งครับส่วนการรดน้ำเนี่ยอย่างช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยไม่ต้องรดก็ได้ครับปล่อยไปเลยแต่ถ้าฝนไม่ตกอย่างเป็นฤดูร้อนก็ค่อยมาดูคลิปผมอีกทีนึงผมก็ทำคลิปอยู่ ตลอดเลยฮะอย่างช่วงไหน ไปปลูกผักสลัดบ่อยๆก็ทำคลิปผักสลัดอย่างช่วงนี้เนี่ยถ้าใครดูคลิปผมผมก็คงจะมาหมกมุ่นอยู่กับแต่สวนฝรั่งกิมจูนี่แหละเพราะว่า ผมก็ต้องมาจัดการในสวนตรงนี้เนี่ยดูฮะลูกดกมากเลย แต่ดกได้ก็เท่านั้นมันกินไม่ได้เนาะ <laughs> รุ่นนี้ห่อแล้วก็ห่อกระดาษไม่ทัน ก็เลยปล่อยไว้ก็มาอย่างนี้เลยก็แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากถ้าฝรั่งเราไม่ได้ดูแลเราปล่อยทิ้งมานาน ตัดแต่งกิ่งรดน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นไม่ต้องพรวนดินนะครับฝรั่งไม่ต้องพรวนดิน แค่นั้นเลยครับเขาจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเองง่ายๆแบบนี้ของผมเนี่ยคือผมทำไม่ทันเนาะ มันทำหลายอย่างเกินนะทีเนี้ยมันก็ต้องมีส่วนที่เสียบ้างเนี่ยสองแถว แถวหนึ่งตรงเนี้ย นับต้นให้ดู ไกลๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้12อันนี้14เพราะว่าของผมพื้นที่นี้มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ฝั่งนั้นแถวฝั่งนู้นสุด9ต้น ฝั่งนู้นสุด20ต้น <laughs> ก็ทำตามพื้นที่เราเลยครับพื้นที่มียังไงก็ปลูกไปอย่างนั้น แต่ระบบน้ำเนี่ยสำคัญครับเพราะว่าต้องทำให้น้ำในระบบมันเท่ากัน ทุกจุดไม่อย่างนั้น รถตรงนี้ท่วมแล้วตรงนั้นน้ำยังไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ ทำสวนฝรั่งก็สำคัญตรงนี้ด้วยอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เหนื่อยแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ